การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice DSR Classroom Safety Model นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความปลอดภัย นำเสนอโดยนางสาวพรพิมล ภูศรีไม้ครู โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า ความเป็นมาและสภาพของปัญหา สถานการณ์ภัยพิบัติในปัจจุบัน โลกเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว สึนามิ หรือภูเขาไฟระเบิด ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันตั้งตัว รวมถึงความสำคัญในสถานศึกษาที่เป็นแหล่งรวมของเด็กและเยาวชน ซึ่งมักจะยังขาดความรู้ ความเข้าใจและประสบการณ์ในการรับมือกับภัยพิบัติอย่างถูกต้องและปลอดภัย และยังมีข้อจำกัดของการเรียนการสอนแบบเดิมที่อาจยังไม่สามารถสร้างความตระหนักรู้และทักษะที่นำไปใช้ได้จริงในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย 1 ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น สึนามิ แผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิด รวมถึงสามารถอธิบายสาเหตุและลักษณะของภัยพิบัติต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง 2. พัฒนาทักษะการวางแผนและการปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนสามารถวางแผนและแสดงแนวทางการเฝ้าระวัง รวมถึงการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมในแต่ละขั้นตอนของภัยพิบัติ ได้แก่ ก่อนเกิด ระหว่างเกิด และหลังเกิดเหตุ 3. เสริมสร้างทักษะการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการใช้เทคโนโลยี ผ่านการสร้างคลิปวิดีโอให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และสามารถเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการพัฒนา 1. ความรู้และความเข้าใจ นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น จากการศึกษาข้อมูลและการลงมือสร้างสรรค์คลิปวิดีโอ 2. ทักษะชีวิตและความปลอดภัยนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ทั้งในโรงเรียนที่บ้าน หรือในชุมชน 3. ทักษะการทำงานและการใช้เทคโนโลยีการผลิตคลิปวิดีโอช่วยส่งเสริมให้นักเรียนฝึกคิด วิเคราะห์ วางแผนสื่อสาร และทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ 4. แหล่งเรียนรู้และการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่จัดทำสามารถนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียนรุ่นอื่น หรือเผยแพร่ให้กับชุมชนเพื่อสร้างการรับรู้เรื่องความปลอดภัย กระบวนการดำเนินงาน DSR Classroom Safety Model 1P Plan การวางแผน สอดคล้องกับขั้นตอน D Define the risk วางแผนและเตรียมความพร้อมโดยการกำหนดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยพิบัติ 2D Do การดำเนินการ สอดคล้องกับขั้นตอน Safety Planning and Simulation ลงมือปฏิบัติการสร้างสื่อความรู้ พร้อมวางแผนจำลองสถานการณ์อย่างเป็นระบบ 3. C Check การตรวจสอบและประเมินผล สอดคล้องกับขั้นตอน R Reflect and Reach Out ช่วงแรก ตรวจสอบคุณภาพของผลงานและสะท้อนการเรียนรู้ 4 DR การปรับปรุงและพัฒนา สอดคล้องกับขั้นตอน R Reflect and Reach Out ช่วงหลัง พัฒนาผลงานให้ดีขึ้น พร้อมเผยแพร่และต่อยอด ผลการดำเนินงาน 1 ประโยชน์ต่อผู้เรียนนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยพิบัติ และการป้องกันตนเองเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การวางแผนการทำงานเป็นทีม และการใช้เทคโนโลยีผลการประเมินจากแบบสอบถามพบว่าความรู้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 30% 2 ประโยชน์ต่อสถานศึกษาโรงเรียนมีสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติที่นักเรียนผลิตเอง สามารถนำไปใช้ซ้ำได้เกิดวัฒนธรรมความตระหนักด้านความปลอดภัยเพิ่มโอกาสในการสร้างชื่อเสียงและเผยแพร่ผลงานเชิงนวัตกรรมการเรียนรู้ 3 ประโยชน์ต่อชุมชน ผู้ปกครองได้รับข้อมูลความรู้จากบุตรหลาน ชุมชนได้รับการมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระบวนการทำงานกลุ่มนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนการดำเนินงานเป็นขั้นตอน รวบรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เลือกเขียนบท สร้างสตอรี่บอร์ด เตรียมอุปกรณ์สำหรับถ่ายทำ การประเมินและสะท้อนผลนักเรียนร่วมประเมินความถูกต้องของข้อมูล และความน่าสนใจของสื่อ ทบทวนกระบวนการดำเนินงานว่าตรงตามเป้าหมายหรือไม่ และสะท้อนผลการเรียนรู้ ทักษะที่ได้จากการทำคลิปภัยพิบัติ
มากนัก แต่ว่าก็มีผู้คนที่เสียชีวิตจากการเกิดสึนามิไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมคะ และสาเหตุของการเกิดสึนามิคือสึนามิเป็นกลุ่มน้ำที่เกิดจากการเคลื่อนที่
ตัวอย่างผลงานนักเรียน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ